อืมน้อง
เจ้าอ้าย
เฮาก็อู้จ๋าคบหากันมาเมินแล้วเนาะ
เจ้าอ้าย
อ้ายฮักน้องเน้อ
น้องก็ฮักอ้ายเจ้า
น้องบัวพัดแต่งงานกับอ้ายเนาะ
บาได้
แม่
บาได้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 เด็ดขาดอีแม่ตึงบายอม
แต่เฮาสองคนฮักกันนะเจ้าแม่
แม่นแล้วครับแม่
สต็อปหยุดเลยไอ้โด่งมึงจะไปมาฮ้องกูว่าแม่เนอะมึงบัดใจลูกกูกูไม่ลูกสาวคนเดียวอู้ถึงเรื่องความฮักความฮักมันกินได้ก่อได้ก่อมันกินบ่ได้ฟังแม่ดีๆเนอะบัวพัดลูกแม่ไอ้โด่งนี่นะมันเป็นคนบ่ได้เรื่องมันบ่เอาการบ่เอางานบ่เอาอย่างจักอย่าง
บะเอาอย่างอื่นก็บะเป็นอย่างเจ้า ขอให้เอาข้าเจ้าคนเดียวก็ปอแล้วเจ้าแม่
บัวพัดบาได้บาได้อีแม่ถึงหมายอมอีแม่บาชอบอีแม่ถึงจะกีดกัน
แม่
ฮือโอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเก่าก่อนนะครับ
ไอ้โดงทิ้งยุดเลยยุดประเดี๋ยวนี้
ป้อ
ไอ้โดงปิกบ้าน
แต่
บาต้องอู้อันยังแล้วป่อบายอมให้แต่งเด็ดขาดอ๋อไอ้อินถามึงมาก็ดีแล้วมึงปาลูกมึงปิกบ้านไปเลย
แม่
หาปลาลูกหาปิกแน่นอนหาไปอยู่ให้เสียสุขภาพจิตหรอกโว้ยเออดีไปเลยไปไอ้โดงปิกบ้านเฮาลูก
ป้อ
ไปเลยฮึมเล่นกับไผ่บัดเล่น
ในเมื่อพ่อแม่ของตึงสองฝ่ายกีดกันความฮักของสองเฮาวันนี้จะต้องพาน้องบัวผัดหนีไปให้ได้โหป้อยังไม่อยู่ที่นี่น่ะ
โด่งมากกว่าดีแล้วลูกมานี่มาพ่อจะแนะนำให้รู้จักแม่ใหม่
แม่ไม่
นี่น้องบัวพัดแม่ใหม่ลูก
หาน้องบัวพัดตัวยังไม่เนี่ยจะอี้กับอ้ายได้น่ะ
น้องขอสุมาเนื้ออ้าย เฮาเลิกกันเตอะ
ตามนั้นเนาะ
ป้อนี่มันแฟนผมป้อจะมาลูกเอาแฟนลูกจะอี้บัดได้
ป่อขอตั้นเนอะลูกเนอะป่ออยู่ได้แหมสามเดือนเต้าอันน่ะป่อก็จะตายไปแล้วคือป่อได้มีความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิตตั้นเนอะลูกเนอะ
แล้วป้าแก้วคำแม่น้องบัวพัดเปิ้ลมาว่าอันยังกะ
ลูกเขยลูกเขยอีแม่กินยังมาหรือยังลูกยังบ่ได้กินอันยังเลยครับแม่โอ้ยมามาลูกเขยมาอีแม่ทำของลำลำไว้นักขนาดเลย
เออยังเป็นอันน่ะบ่ใช่ว่าสองคนนี้จังหน้ากันบ่ใช่กะ
เออบะจังเหรอโอ้ลูกเขยดีๆจะอีจะหาได้จากที่ไหนแฮมรวยก็รวยอายุก็สั้น
อ้า